เพราะชีวิตของทุกคนมีค่า แม้มะเร็งปากมดลูกจะพบได้ในหญิงไทยเป็นอันดับ 2 รองจากมะเร็งเต้านม แต่มะเร็งปากมดลูกคือสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 1 ของหญิงไทย มีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกมากกว่า 5,200 คนต่อปี และมีผู้ป่วยรายใหม่รวมประมาณ 8,000 ถึง 9,000 คนต่อปี สาเหตุของโรคมาจากการติดเชื้อไวรัส HPV ไม่ต้องกังวล เพื่อไทยทำเป็น แก้ได้ทันที เราจะลดจำนวนการเกิดมะเร็งปากมดลูกให้กับเด็กหญิงที่มีอายุระหว่าง 9-11 ปีทันที กระจายการตรวจหาโรคให้ผู้หญิงทุกคนอย่างทั่วถึง และฉีดวัคซีนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของผู้หญิงลงให้ต่ำกว่า 2,400 คนต่อปี เพราะเราเห็นว่าชีวิตของทุกคนมีค่า ในฐานะมนุษย์ทุกคนควรได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลโดยเท่าเทียมและทั่วถึง เพราะประชาชนคนไทยต้องได้รับการดูแลที่มีคุณภาพ จากรัฐบาลที่เข้าใจทุกปัญหาอย่างแท้จริง
ป้องกันไว้ดีกว่าสายเกินแก้ คนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดีมากกว่า 16,000 คนต่อปี และฆ่าชีวิตชายไทยมากที่สุด สาเหตุของการเกิดมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี ไม่ได้มาจากการดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้น แต่เกิดจากการรับเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C รวมถึงการติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับ จากการบริโภคอาหารดิบ เราจะลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดีที่ต้นตอ ด้วยการตรวจคัดกรองหาเชื้อ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อเข้ารับการป้องกันและรับยาได้อย่างทันท่วงที ก่อนเกิดการลุกลามไปถึงระยะที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ชายไทยต้องปลอดภัยจากโรคมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุด เพื่อไทย จะไม่รอแก้ไขในวันที่สายเกินแก้ แต่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นจนเกินเยียวยา เพราะชีวิตประชาชนคือทรัพยากรที่ล้ำค่าของประเทศ ไม่ควรมีใครต้องทนทุกข์หรือจากไปด้วยโรคร้ายใดๆ
นี่คือก้าวต่อไปของพรรคเพื่อไทยเพื่อคนไทยทุกคน เราจะยกระดับศักยภาพของโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า 30 บาทรักษาทุกโรคด้วยระบบเทคโนโลยีทางการแพทย์อันทันสมัย เพื่อให้การรักษาสุขภาพของคนไทยครอบคลุมทุกวงจรและทุกความต้องการในประเทศ สร้างวันนี้ให้พี่น้องคนไทย ยั่งยืน แข็งแรง และก้าวต่อไปได้เท่าทันโลก Think big Act smart for all Thais เพราะเราคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนค่ะ